ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  สวัสดีพี่น้อง FC ทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่นี่แหละครับ ที่ร้านที่จอดรถของผมเองนะครับที่จอดรถนะครับ ตรงนี้ก็เอาไปต้อนรับ FC ที่จะรถมาซ่อมมาผมนะครับ ตรงนี้ที่ตรงนี้ ซอยวงสว่าง 19 แยก 2 นะครับ บรรยากาศตอนนี้นะครับ บรรยากาศตอนนี้ เช้าบรรยากาศตอนนี้ เมฆปกคลุม เมฆปกคลุมนะครับ บรรยากาศตอนนี้ครับก็ ท้องฟ้า จะมีเมฆปกคลุม ทั่วหมดเลยครับ วันนี้ท้องฟ้าครึ้มๆเมฆฝนปกคลุมเต็มเลยครับ ตอนนี้ก็เวลา8:30ประมาณ8:30ครับวันนี้ นะครับ ก็อยู่ที่เดิมนี่แหละครับอยู่ที่เดิมนี่แหละ ที่จอดรถ เอาไว้ต้อนรับ FC ที่จะเอารถมาซ่อมแอร์กับผมครับตรงนี้ ตรงนี้ก็มาได้เลยครับตรงนี้ ผมก็ประจำอยู่ตรงนี้แหละ นะครับ ถ้าไม่ได้ไปไหนก็อยู่ประจำตรงนี้นะครับ มารอต้อนรับ FC ที่จะเอารถมาซ่อมแอร์กับผม มีปัญหาเรื่องแอร์ก็ปรึกษา กับผมได้สอบถามผมได้นะครับ มาที่นี่ ราคาเป็นกันเองครับ ช่างฝีมือราคามิตรภาพ อร่อยคุณภาพดีอร่อยคุณภาพดี นะครับ มาที่นี่เลยครับ อะไหล่ดีมีคุณภาพนะครับ อะไหล่ทุกชิ้นมีรับประกันนะครับ มีรับประกันให้อย่าง ทุกชิ้นงานนะครับจะรับประกันกี่เดือนกี่ปีนั่นก็มาคุยกันมาปรึกษากันครับ อยู่ที่นี่ไว้ให้บริการลูกค้าตรงนี้ FC ที่นี่นะครับ ครับที่ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถของผมนะครับ เมื่อก่อนก็เป็นที่จอดรถของผมเองนะครับ ก็มี FC เข้ามาใช้บริการกับผมที่นี่ เยอะพอสมควรนะครับผมก็เลย ขยายจากหนึ่งช่องเมื่อก่อนเนี่ยมีช่องเดียวนะครับ <coughs> เมื่อก่อนมีช่องเดียวผมขยายเป็น2ช่องตอนนี้ก็ครับถ้ามีลูกค้าหรือว่ามี FC เข้ามาก็ใช้บริการที่ผมก็จะเลื่อนรถออกก็ให้ลูกค้าจอดตรงนี้ FC จอดตรงนี้นะครับ ให้ FC จอดนี้ แทนที่ผม นะครับ รถผมก็จะเลื่อนออกมาจอดตรงนี้ปกติผมก็จอดขวางไว้นะครับจอดขวาง ถ้ามีเนี่ยผมก็เลื่อนออกมาอย่างเงี้ย นะครับ ถ้ามี FC มีลูกค้าเข้ามาผมก็จะถอยรถผมออก นะครับตรงนี้ก็จอดได้อีกคันหนึ่ง เมื่อก่อน มันมีที่เดียวครับพอมี FC มาใช้บริการมากๆผมก็เลยขยายเป็น2ช่อง 2ช่องไว้จอดรถเมื่อก่อนจะเป็นที่นี่ก็ไม่มี ปูนนะครับผมปูนนี่ผมก็เทเองพวกปูนนี่ผมก็เทเองครับเมื่อก่อนจะเป็นหญ้าๆอย่างเงี้ยเป็นป่าหญ้าป่าอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนจะเป็นป่าหญ้าอย่างเงี้ย เมื่อก่อนจะเป็นป่าหญ้าอย่างเงี้ยแหละ เมื่อก่อนเป็นป่าหญ้าอย่างเงี้ยผมก็มาเทปูน ให้มันดูดีหน่อยให้มันเดินสะดวกหน่อย เมื่อก่อนก็เป็นป่าหญ้าแถวนี้เป็นหญ้าหมดแล้วครับแถวนี้เป็นหญ้านี่ก็เป็นหญ้าผมก็เอาปูนเท ปรับพื้นที่ให้มันดูดีหน่อยให้มันเดินสะดวกให้มันเดินสะดวก เมื่อก่อนเป็นหญ้ามันอะไรหญ้ามันก็จะ หญ้าพวกนี้เป็นหญ้าเจ้าชู้มันโดนบางทีมันจะคัน ผมโดนบางทีก็คันมากหญ้าพวกนี้ เดินหญ้ามันก็คันครับ นี่ก็ ข้างในนี่ก็จะ มี ที่ รองรับ ลูกค้านะครับให้ลูกค้ามานั่งหรือว่าให้ FC มานั่ง หรือ ท่านใดจะมาหาผมมานั่งมาที่นี่ก็มา มีที่นั่งให้ครับ ก็จะมีพัดลมมีอะไรให้นะครับ มีพัดลมเปิดให้นะครับ รอ ระหว่างการซ่อมแอร์ครับถึงมันจะไม่หรูหรานี่เราก็ทำงานกันด้วยความจริงใจ นะครับ ถึงมันจะไม่หรูหราแต่เราก็ทำงานด้วยความจริงใจ ด้วยมิตรภาพครับ มีปัญหาเรื่องแอร์ก็มาหาผมได้ที่นี่ทุกวันนะครับ มีปัญหาเรื่องแอร์ก็มาหาผมได้ทุกวันที่นี่ครับ แอร์มีปัญหาโทรปรึกษาผมได้เลยครับ ตามเบอร์โทรที่ลง หน้าคลิปและท้ายคลิปมีเบอร์โทรให้ด้วยนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เอาไป ให้ FC นั่งครับตรงนี้ ก็นั่งรอได้ครับตรงนี้นั่งรอได้ มีพัดลมเปิดให้ครับ มีพัดลมเปิดให้ ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ตรงนี้ประจำตรงนี้แหละ นะครับอยู่ประจำตรงนี้ มีปัญหาเรื่องแอร์โทรหาผมได้เลยนะครับนัดผมเลยนะครับ อย่าก่อนจะมาให้นัดเลยนะครับให้นัดทันทีก็ ผมได้รอนะครับ ถ้ามาไม่เจอผมก็โทรหาผมได้ครับเบอร์โทรผมก็ อยู่ตรงข้างหน้านี่นะครับตรงป้ายที่ป้ายผม ถ้ามาที่นี่หาผมไม่เจอโทรหาผมได้บางทีผมอาจจะไป อยู่ใน ทำธุระที่ในบ้าน หรือในห้องนะครับ แล้วก็ไปทำธุระที่นู่น นะครับ ตรงนี้มันเป็นที่จอดรถนะครับที่จอดรถของผมเดิมๆทีเป็นที่จอดรถนะครับผมทำที่จอดรถไว้ตรงนี้ ไว้ช่องหนึ่งนะครับ แต่ ก็มี FC ติดต่อมาหาผมแล้วก็มาเอารถมาซ่อมแอร์กับผมที่นี่โดยตรงนะครับเมื่อก่อนนี้ผมจะเปิดเฉพาะวันอาทิตย์นะครับเมื่อก่อนผมรับซ่อมพิเศษในวันอาทิตย์ก็จะมี FC มาใช้บริการตรงนี้เยอะแยะนะครับ เยอะแยะ พอสมควรนะครับเยอะพอสมควร นะครับ ผมก็เลยขยายจาก1ช่องมาเป็น2ช่อง จาก1ช่องมาเป็น2ช่องนะครับที่จอดรถเพราะมันจะได้ไม่แออัด เมื่อก่อนมีช่องเดียว มันแออัดครับเวลาเปิดประตูอะไรมันจะแออัด พอเลยผมเลยขยายออกมาเป็น2ช่อง มันจะได้สะดวกสบายมีที่ให้ FC นั่งรอนะครับเมื่อก่อนมันจะไม่มีที่นั่งรอนะครับมันมีช่องเดียวรถผมก็จอดข้างนอกครับรถผมไปจอดข้างนอกตรงที่ลานข้างนอกว่างๆนะครับ ไปจอดข้างนอกว่างๆนะครับ ตรงนี้ก็ FC มาเมื่อก่อนมันจะมีต้นไม้ ต้นมะขาม เมื่อก่อนจะไม่มีเต็นท์ด้วยครับผมก็เพิ่งเอาเต็นท์มาลง นะครับ เมื่อก่อนไม่มีเต็นท์มีต้นไม้ เมื่อก่อนก็ใช้ร่มกลางเอาสมัยก่อนเนี่ยใหม่ๆผมใช้ร่มกลาง ลูกค้ามาก็ใช้ร่มกลางเอา FC มาผมเอาร่มกลางซ่อมแอร์ให้เขา เมื่อก่อนเนี่ย ผมทำที่นี่มานานแล้วครับไม่ได้เพิ่งมาทำ อยู่ที่นี่มานานแล้วครับ ทำมาหลายปีแล้วครับที่นี่ แต่ทำช่วงนั้นทำเฉพาะวันอาทิตย์ แต่ตอนนี้มาทำเองแล้วครับ เพราะว่า ออกมาทำเองแล้วครับ มาทำเอง ไม่เป็นลูกน้องเขาละไม่เป็นช่างประจำร้านแล้วมาเป็นช่างประจำตัวเองที่นี่มาประจำที่นี่นะครับจะมาหาผมได้ทุกวันที่นี่ มาโทรหาผมเลยโทรหาผมก่อนว่า หนึ่งผมอยู่ไหมบ้างไหมอะไรเงี้ยแต่ปกติผมก็อยู่ตรงนี้นะครับไม่ได้ไปไหนถ้าไม่มี ลูกศิษย์ลูกหาไม่เรียกไปช่วยงานบางทีก็มีลูกศิษย์โทรมาให้ไปช่วยงานตรงนู้นตรงนี้ผมก็จะไปช่วยเขา นะครับ ช่วยเขาบ้าง ถ้ามีงานประจำนี้ถ้านัดกับผมแล้วผมก็จะไม่ไปไหนนะถ้ามีลูกค้านัดกับผมผมก็จะไม่ไปไหน ผมก็จะรออยู่ตรงนี้นะครับ จะรออยู่จุดนี้นะครับ ถ้าโทรนัดกัน ถ้าไม่นัดกันผมอาจจะลูกศิษย์โทรมาอาจารย์ไปช่วยผมหน่อยอะไรเงี้ย อาจจะไปช่วยลูกศิษย์นะครับ แต่ถ้าไม่มีใครโทรมาผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้ รอตรงนี้ นะครับ ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ตรงนี้นะครับ รอตรงนี้ นี่ก็วันนี้ก็เป็น วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ ที่31กรกฎาคม นะครับ ก็นั่งอยู่นี่สบายๆครับนั่งแบบสบายๆนะครับ อันนี้มีพัดลมเปิดให้ครับพัดลมเปิด มีพัดลมเปิดให้นั่งอยู่นี่สบายครับ แต่นี้ลมมันก็ ลมมันถ่ายเทตลอดลมมันถ่ายเทตลอด ลมมันถ่ายเทครับไม่แออัด เหมือนกับอยู่ในร้านลมมันไม่ถ่ายเทมันแออัดครับ ในร้านมันถ่ายเท ไม่สะดวกครับอากาศถ่ายเทไม่สะดวกมันก็ จะหมุนเวียนก็จะอยู่ตรงนั้นหมุนเวียนอยู่ภายในนะแต่นี่ไม่ได้ถ่ายเทไปตลอดมันจะหมุนออกไปข้างนอกไป หมุนไปหมุนไปครับ ถ่ายเทลม วิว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 นะครับตรงนี้มันที่มันโล่งพูดง่ายๆที่มันโล่ง นะครับ ที่มันโล่ง จอดรถสะดวกสบายครับที่นี่ จอดรถสะดวกสบายแต่ มัน แค่อยู่ในซอยแค่นั้นเองครับในซอยก็เข้ามาจากเข้ามาในซอยวงสว่างปากซอยวงสว่าง19เข้ามาหาผมมาเจอร้านค้าหรือว่าเจอเต็นท์สีน้ำเงินก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลยครับเลี้ยวขวาเข้ามา ก็ประมาณสัก ไม่กี่เมตรประมาณ50 เมตร100 เมตรประมาณนี้แหละ ครับตาม location ที่ให้มานะให้ที่ผมให้ไปนะครับถ้าท่านใดมี add ไลน์กับผมก็จะส่ง location ให้ ส่งตำแหน่งที่อยู่ให้นะครับ มาที่สะดวกสบายครับ ตรงนี้มันก็สะดวกสบายไม่แออัดนะครับ เอาซอยมาหาผมแค่นั้นเองเพราะว่าผมอยู่ในซอย ครับอยู่ในซอย วังสา19นะครับ ตรงนี้ นี่อยู่มานานแล้วลูกค้า มาจากไหนบ้างครับ ลูกค้าเนี่ยมาไกลแล้วครับ ลูกค้าที่มาหาผม ไกลที่สุดก็คือมาจาก อะไร อะไรนะประจวบ มาจากใต้คือประจวบ มาจาก ประจวบระยองเพชรบูรณ์ นะครับ
ไว้
มาจาก
ซื้อทีหลังให้ข้าว
มาไกลครับมาไกล ประจวบระยองเพชรบูรณ์
ยัง ไม่รู้จะกินอะไรเลยเนาะ อันนี้ไม่รู้ยังหาซื้อ
สระบุรีก็มาครับมาจากมาไกลบางคนเขาก็ มาไกลสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีก็มานะครับ สุพรรณบุรีก็มาที่นี่ครับ FC ที่บางครั้ง บางท่านนี่มาไกลครับบางท่านมาไกลมากถ้าละแวกกรุงเทพก็จะมาจากนู่นแหละ สมุทรสาครสมุทรปราการบางพลี ลาดกระบังนะครับมาจากบางพลีลาดกระบัง รังสิตนครนายกอะไรเนี่ย ถ้าอยู่แถวนี้ก็มาครับผมนะครับก็ หลากหลายครับเยอะแยะนะครับ แถวแรกนี้ก็ มาผมหมดนะครับ ท่านใดที่มีรถยนต์อยู่ละแวกนี้ก็มาผมนะครับอยู่ใกล้กันในซอยเนี่ยคนในซอยนี้ก็มาเอารถมาซ่อมผมเยอะ ครับ เยอะพอสมควรก็ว่างๆแต่นี่มันว่าง งานแอร์ก็ไม่ใช่ว่าจะมีทุกวันครับว่างๆมันจะเป็นว่างเป็นช่วงๆงานแอร์จะเป็นช่วงๆครับ ช่วงไม่มีงานมันก็จะ ว่างๆครับ ช่วงงานแอร์เยอะก็คือช่วงหน้าร้อนนะครับหน้าร้อน แต่ช่วงหน้านี้ก็จะไม่ค่อยมี แอร์เยอะเท่าไหร่ก็จะมีมาประปรายนะครับ มีประปราย นะครับช่วงหน้านี้จะไม่ค่อยเยอะเพราะว่าช่วงนี้มันอากาศมันไม่ร้อนถ้าอากาศร้อนเมื่อไหร่ก็แอร์จะมีปัญหาจะไป อากาศเย็นไม่พอจริงๆแล้วควรจะเอาแอร์มาตรวจเช็คก่อนนะครับว่าแอร์มีปัญหาอะไรไหมนะครับไม่ต้องรอให้มันเสียไม่ต้องรอให้มันนี่แหละเรามาแก้ไขก่อนถึงเวลาเราจะไม่เสียปัญหา เราจะไม่ เจอปัญหามันนะครับ ถ้าเราจะใช้อยู่เราจะใช้งานธุระเนี่ย เราแอร์เสียมาไปไหนก็ลำบากนะฝนตกหน้าฝนหน้าอะไรเนี่ยนะครับ หน้าฝนหน้าร้อน ถ้าว่างๆควรจะรถมาตรวจเช็คกับผมดูเลยว่าเราควรจะทำอะไรระบบแอร์ยังดีไหมระบบแอร์มันยังอยู่ปกติดีไหม มีอะไรผิดปกติไหมเนี่ยควรจะรถมาเช็คดูก่อนนะครับ มาเช็คที่นี่เช็คฟรีครับไม่ต้องกลัว นะครับ เช็คเบื้องต้นเช็คให้ฟรีครับ มาเช็คมาตรวจเช็คดูก่อนฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ยินดีครับถ้ามาที่นี่ มาตรวจเช็คจะซ่อมแอร์ซ่อมอะไรเนี่ยมาตรวจเช็คประเมินราคาได้ที่นี่เลยนะครับผมตีราคาให้นะครับ ตรวจเช็คประเมินราคาให้นะครับ ว่าอะไรมัน นี่ บางคนก็รอให้แอร์เสียเราค่อยมาทำพอแอร์ เสียแล้วมันก็เสียเยอะนะครับเสียเยอะเสียเยอะก็เสียเงินเยอะ แต่ช่วงนี้เราควรจะมา ดูแลบำรุงรักษามันก่อนนะครับ เนี่ยอะไรมันพอจะดูแลได้ก็ควรจะดูแลนะครับ มาตรวจเช็คถ้าไม่ทำอะไรไม่เสียเงินครับถ้าทำที่นี่ก็มีอาจจะมีค่าบริการนี้แน่หน่อย นะครับ <coughs> ถ้าทำนู่นทำนี่ก็อาจจะมีค่าบริการนี้หน่อย มาตรวจเช็คแผงระบายความร้อนดีไหมล้างแผงระบายความร้อนไหมอะไรเงี้ยเอารถมาตรวจเช็คดูครับ เอาเราไปตรวจเช็คตรวจ ระบบแอร์ดูว่ามันปกติดีไหมมันสมบูรณ์ดีไหม ตรงไหนมันควรแก้ไขก่อนที่มันจะเสียหาย หนักก่อนที่มันจะเสียหายเยอะนะครับ บางคนก็ไม่ตรวจเช็คไม่ตรวจซ่อมคอมพังแล้วก็มี เวลาคอมพังนี่ก็เสียเงินเยอะนะครับจริงๆคอมมันไม่พังง่ายๆนะครับคอม ถ้าเราดูแลบำรุงรักษามันดีๆนะครับคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันจะไม่เสียนะครับไม่ค่อยเสียง่ายๆครับ มันจะไม่เสียง่ายๆถ้าเราดูแลหนึ่งคือน้ำมันคอม ระบบ การระบายดีไหมน้ำมันคอมดีไหมน้ำมันพอไหมอะไรเงี้ย เราดูแลเนี่ยดูแลมันดูว่าน้ำมันคอมพอไหม high pressure สูงไหมเนี่ย dryer มันมีอายุการใช้งานมันตีบมันตันหรือเปล่าวาล์ว expansion valve มันตีบมันตันหรือเปล่านะครับเรามาดูแค่3อย่างคือที่จะดูแลคอมเพรสเซอร์ได้คือ1น้ำมันคอม2 receiver dryer 3วาล์ว3อย่างเนี่ยดูแล3อย่างนี้คอมมันจะไม่ค่อยมีปัญหา เหมือนกับเราเอารถใหม่ๆเนี่ยเราใช้ได้ยาวเลย มันจะใช้ได้4ปี5ปีนะไม่มีปัญหาเพราะ4ปี5ปีแล้วมันเริ่มจะอุดตันแล้วพวก ตัวกรองตัว dryer มันก็มีอายุการใช้งานวาล์ว dryer มีอายุการใช้งานครับ พวกนี้เอามาตรวจเช็คมาตรวจซ่อมได้เลย อย่าไปใช้ให้มันนานๆถ้านานๆเราอาจจะเสี่ยงที่จะทำให้ แอร์เรา พังได้คอมเพรสเซอร์เราพังได้นะครับ นั่นแหละควรจะมาตรวจเช็คตรวจซ่อมดูนะครับ มันก็เหมือนกับเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์เราเน่ะถ้าเราไม่ เขาก็มีกำหนดให้ถ่ายน้ำมันเครื่องกี่กิโลกี่กิโลนะครับมันก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องเพื่อบำรุงเครื่องยนต์เพื่อบำรุงลูกสูบเพราะน้ำมันเครื่องมันก็มีอายุการใช้งานพอถึงเวลามันก็ เสื่อมสภาพลงพอมันเสื่อมสภาพลงมันก็ประสิทธิภาพในการ หล่อลื่นมันก็ไม่มีแล้ว น้ำมันคอมเหมือนกัน ประสิทธิภาพน้ำมันคอมมันถ้ามันใช้ไปนานๆประสิทธิภาพมันก็ลดลง การหล่อลื่นมันก็ไม่ดีนะครับ แล้วการหล่อลื่นมันก็ไม่ดีมันก็ทำให้ ลูกสูบเราทำงานหนักมันมีน้ำมันหล่อลื่นมันก็เสียดสีมันเกิดความร้อนทำให้ pressure เราสูง นะฮะเมื่อ pressure เราสูงมันก็ทำให้คอมเราพังมันก็พัง มันก็พังไปแค่นั้นมัน เราควรจะมาดูแลมันนะครับ เอามาตรวจเช็คมาตรวจซ่อมมาดูแลได้นะครับ โอเคนะคลิปนี้ ก็คงจะจบเพียงนี้ก่อนก็ติดตามคลิปกันต่อไปนะครับ ก็มาพูดคุยกันว่างๆวันจันทร์นะครับ วันนี้วันจันทร์ก็ทำช่วงเช้าอาจจะลงคลิปช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเที่ยงช่วงบ่าย โอเคครับคลิปนี้จบเพียงนี้แหละครับสวัสดีครับ